ใครๆคงรู้จักกระเจี๊ยบเขียวกันเป็นอย่างดี สรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียว ช่วยเรื่องลำไส้และการขับถ่าย รักษาโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยแก้อาการกรดไหลย้อน ป้องกันมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ หญิงมีครรภ์ให้นมบุตร รักษาเบาหวาน ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง ขับปัสสาวะ ช่วยขับพยาธิตัวจี๊ด ป้องกันกระดูกพรุน ประโยชน์มากมายจากกระเจี๊ยบเขียวนี้ เราสามารถทำเป็นครีมหมักผม เพื่อที่จะบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของเราได้นำกระเจี๊ยบเขียว 5 ฝักหั่นเป็นท่อนๆ ใส่ลงในหม้อเติมน้ำ 300 ml ต้มจนได้น้ำเหนียวๆข้นๆอย่างนี้นำไปปั่นและนำไปกรอง ให้ได้ครีมข้นๆแบบนี้นำแป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ ละลายน้ำ 3 ช้อน ใส่ลงไปผสมให้เข้ากันกับน้ำกระเจี๊ยบที่เรากรองเอาไว้ คนให้เข้ากัน แล้วค่อยๆเปิดไฟคนอีกทีหนึ่งให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็นำมากรองอีกครั้ง เติมน้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะ ผมยาวเติม 2 ช้อนโต๊ะ ก็จะได้ครีมหมักผมอย่างที่เราต้องการแล้วนำครีมมาหมักผมให้ทั่วทั้งศีรษะ ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง แล้วล้างออก เป่าผมให้แห้ง วันรุ่งขึ้นค่อยมาสระ ลองใช้ดูแล้ว เส้นผมสลวย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะผมจะเป็นเงางามนุ่มสลวยอย่างที่เห็นเลยค่ะ